สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผมครับ กับเจนจิ ลูกกำพร้าครับผมครับ มื้อนี้เมนูตำไหลบัวครับพี่น้องนะครับ ตำไหลบัวกุ้งสดนี่ครับ กุ้งสดๆ เลยครับ มาครับ ผักเอากับผักกาดกรอบ ผักหอม ผักอันนี้ครับ หลายอย่างอยู่ครับ มา มาแซ่บๆ นำกันโลดครับ หาช้อนก่อนเด้อ ช้อนจะหายไปไสแล้ว <laughs> อยู่พี้ มาครับผม ซดเลย ซดน้ำนัวก่อนเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ โอ้ย คักอีหลี รอบดึกเด้นี่ ลุยเลยครับ มา ผู้ใดโทรมาได้บ่ <laughs> ผู้สาวโทรมาแล้ว โอ้ย คนถ่ายคลิปอยู่ก็ได้เนาะ <laughs> ที่โทรมาอย่างตอนนี้ แซ่บๆ ถ่ายคลิปก่อนเด้อ บ่หลับหรอก เอา <laughs> โอ้ เนาะ ถ่ายคลิปอยู่ หลับบ่ได้ กินทั้งห้างครับ กุ้งสด แซ่บอีหลีพี่น้อง ตำไหลบัวกุ้งสด เยิ้มๆ นะ หวานจ้วยๆ อีปู ถ่ายรูป ใช้มือนะ จั่งแซ่บ ลืมใส่ข้าว โอ้ คักอยู่ กุ้งมันสดดีครับ ผักนี่ผมบ่ได้เอาฮากออกนะ กินหมดทั้งฮากนี่แหละ <laughs> สายบัว แซ่บ ทีแรกว่าสิจัดซอยจุ๊ เห็นตับมันงามเนาะ เอาดุโพดแล้ว หวาน โอ้ เป็นสายยืดๆ นี่แหละเขาเรียกว่าไหลบัวแท้ ไม่เหรอ ไม่คุดทัด คักเติบ <laughs> ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย หมดแล้ว พอแล้ว